สวัสดีค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่เปรี้ยวไปแล่นออกกำลังกายมา เปรี้ยวเมื่อยหลายค่ะ เปรี้ยวก็เลยไปโดดน้ำ <laughs> เปียกม่อนยอด <laughs> วันนี้ฮ้อนแฮง เปรี้ยวก็เลยไปโดดน้ำนะคะ โดดน้ำเสร็จแล้วเปรี้ยวก็เลยจะมาเก็บลูก เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ แดดฮ้อนหลายจนใบเหี่ยวหมดค่ะ เปรี้ยวหดน้ำให้หวานเต็มนี่เลยค่ะ ก็ยังนี่อยู่ พุ้นน่ะค่ะ แดดมันเผาเต็มเลย พุ้นน่ะ เปรี้ยวต้องเก็บหมากอันเนี้ยค่ะ เก็บไปใส่ช่องแข็งไว้ค่ะ พุ้นน่ะ เต็มเลยค่ะท่านผู้ชม ดกคักปีนี้ ออนซอนค่ะ ท่านผู้ชมเบิ่ง เปรี้ยวไปเก็บลูกเยินแบ <laughs> ทั้งกินทั้งเก็บ ได้เต็มเลยค่ะ ของเปรี้ยว แบล็คเบอร์รี่ ยังมีให้เก็บเต็มเลยค่ะท่านผู้ชม เห็นบ่ค่ะ ฟินมาก พุ้นน่ะ เฮ้ย เด็ดบ่ค่อยออก มันทันได้สุกแฮง นี่ค่ะ เห็นบ่ เปรี้ยวกินไปหลายลูกแล้วค่ะ เปรี้ยวนึกได้ เปรี้ยวก็เลยถ่ายรูป <laughs> เปรี้ยวเอาไปใส่ช่องแข็งไว้หลายรอบแล้วนะคะ ฝนตกแล้วเฮ็ดให้ผลไม้จืดหมดค่ะ อุ้ย ร่วงหมดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ก็เก็บไปหลายรอบมากเลยนะคะ เต็มต้นอยู่ ปีนี้ดกคักนะคะ เปรี้ยวใส่ถุงมือเพราะว่ามันติดมือเห็นไหมคะ
แบล็คเบอร์รี่สุกล้นเต็มเลยค่ะ เปรี้ยวก็เก็บสี่รอบแล้วนะคะท่านผู้ชม เปรี้ยวก็เอาไปแช่ไว้ในช่องแข็งไว้จะกินช่วงหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าตอนหน้าหนาวเฮาบ่มีผลไม้เก็บกิน คือจั่งช่วงหน้าร้อนเด้อค่ะ นี่แหละค่ะ คือชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะ เฮาก็ เก็บได้หลายเท่าใดเราก็เก็บไว้ในช่องแข็ง เปรี้ยวก็เริ่มทยอยเก็บผลหมากผลไม้ที่สุกๆงอมๆแบบนี้ไปใส่ไว้ในช่องแข็ง นี่ก็คือวิถีชีวิตในต่างแดนค่ะ แม่บ้านในต่างแดนเขาก็จะเก็บผลไม้ แล้วก็พวกผักหรือว่าอิหยังที่เราสามารถแช่ช่องแข็งไว้แบบนี้นะคะ เอาไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาว ก็ประหยัดแล้วก็ลดต้นทุนได้เยอะเลยนะคะ
นี่ค่ะ พวงนี้ดกมากเลย เดี๋ยวก็หาเก็บหาหยังไปจั่งซี้ล่ะค่ะ โอ้ ลูกนี้เละแล้ว <laughs> ฝนตกโดน หวาน ถ้าเราปล่อยให้ลูกสุกแห้งๆจนแบบเละๆจั่งซี้ค่ะ หวานหวานค่ะท่านผู้ชม มันเละแฮงหลาย ที่สวนที่บ้านนะคะ ฟินมากค่ะ เก็บไปนำ กินไปนำ มีความสุขอยู่ผู้เดียวค่ะท่านผู้ชม <laughs> เวลาทำงานก็เหนื่อย เวลาพักผ่อนก็พักผ่อน จะได้มีแรงสู้ต่อเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์ เดี๋ยวก็ซักผ้าไปหลายเครื่องแล้ว โอ้ย หล่นหมดค่ะ ลูกดกคัก ใหญ่พร้อม ลูกนี้ใหญ่ๆค่ะท่านผู้ชม แป๊บเดียวได้ถ้วยหนึ่งแล้ว ก็เก็บไปประมาณได้ 2 โลแล้วค่ะ พุ้นน่ะ ท่านผู้ชมเห็นบ่ เก็บแป๊บเดียวได้อีกแล้ว
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ในวันหยุดของเปรี้ยวเนาะค่ะ เปรี้ยวกะเข้าสวนเก็บผลไม้ที่เปรี้ยวมีในสวน เก็บผัก เตรียมแพ็คเข้าช่องแข็งไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาว นี่คือวิถีในต่างแดนนะคะ ที่เปรี้ยวใช้แบบเรียบง่าย หวังว่าท่านผู้ชมคงจะชอบในวิดีโอของเปรี้ยวนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย